เฮ้ยตื่นตระหนก มิกแม่งปากดีเว้ยอยากโซโล่แม่งอีกว่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともうもっと。
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมโอโมนาลิซ่านะครับก็วันนี้นะครับผมเราจะมาดักตบรีมิกนะครับผมเราจะมาแก้แค้นรีมิกสักหน่อยนะครับผมมันได้ทำผมกับเฟิร์สวันไว้อย่างเจ็บแบบ ถ้าไม่รู้จักกันนะก็คิดว่ามันเอาถึงตายอ่ะดีนะรู้จัก แม่งขยี้ที่จุดเดิมไป4คลิป <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเอาคืนนะครับมาแบบตี้เต็มเหมือนกันบ้างนะครับเพราะคราวก่อนก็มีแค่ผมกับเฟิร์สวันแล้วก็คนดูอีก3คนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับแพ้ก็คือแพ้ครับผมไม่เอาตัวนั้นมาอ้างแล้วกันนะครับผมก็คือแพ้จบไปขอแค่พูดขึ้นมานิดนึงหน่อยละกันโอเคป่ะเพื่อนไม่โกรธกันนะ
君の虜にな
นี่คิมิโนโตริโคลิมัสโอเคมาครับวันนี้นะครับรีมิกก็ตี้เดิมเลยครับผมตี้แข่งเบคอนดรีมนะครับผมส่วนผมนะครับมี line up ดังนี้สกายเฟิร์สวันบอลวานาบี้น้องเทปแล้วก็ผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอาเซตนี้ไปตบรีมิกให้นอนไม่หลับให้หลับไม่ลงให้ แบบ6 โมงก็เอาให้นอนไม่หลับอะคือแบบผมจะตบแบบ6 โมงตี้แตกเลิกแล้วใช่ปะแบบไอ้มิกไปนอนอาบน้ำเสร็จ7 โมงจะนอนเงี้ยไม่หลับนอนไม่ได้หัวร้อนไงเพราะแพ้มาแบบแม่งแบบจี๊ดอะมันจี๊ดอะหลับอีกทีนะเที่ยงโอเควันเนี้ยผมจะเอาให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับรีมิกเพื่อนรักก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับน้องๆ เอาจริงกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับน้องๆ50แล้วกัน เดี๋ยวให้เน้นเอาจริง60ละเล่นละเล่นเจอกันในเกม
มันชอบเอาคลิปเยอะมันไม่ค่อยเข้าเลนเท่าไหร่ไม่ค่อยเติมอ่ะ
รู้อยู่ ไม่ค่อยเติมเออใช่
ไม่เสียคะแนนแล้ว
ไอ้มิกเสียฟิกไอ้มิกเสียฟิก2 นาที 40
ทาชีลงมาข้างล่าง
โอเคเพื่อน เฮ้ยมิกตายเนี่ย บาดไอ้
โอ้ทีมอย่างงี้ไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วอย่างงี้โยน
ง่ายไป
เล่นคนเดียวกูไม่ตายง่ายไป ตั้งใจตั้งใจอย่าโยนดิทีม
เออทีมอย่าโยนทีม
ดูได้เลือดกู
เอายิบกดผิด
เลือดท้อง
เอาตัวนี้ก็ได้
ไม่ไหวนะเว้ยเน็ต
เฮ้ยตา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 ย
เอ้ยอย่าถอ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 ย
เอาดิ
ยิงให้อยู่เพื่อน
ไอพี่เทพจะตายพี่เทพหลังเข้าไอ้เหี้ย
เออ อวตารวะ
เดี๋ยวหลังพี่
โอ้โหไม่ตายเฮีย
กระสุนหมด
ถอยมาถอยมา
โอ้โหทอนมา โอ้ยจะตายหมดแล้วอะ
สกาย
อากาศไม่มา
หน่อยสกายหน่อย เรียบร้อย
<laughs> แรง
สวยสวยสวย เฮ้ยตื่นตระหนก มิกแม่งปากดีเว้ยอยากโซโล่แม่งอีกว่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう。
มาดิ
ไปไป ร้านได้ป่ะพี่เน็ต
ดึงได้ เอาเฮ้ยดึงครับ
นิ่มไปมิกไอ้ที่ โอ้โหอะไรอะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
งงเลย งงนะ
เอามาพี่ก่อน
<laughs> งงนะ ลิกเตอร์โดนคาเฟ่ solo queue สลัน
หนูเกิน
มึงเล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องเลือกมาทีหลังอะ ใช่ไหมเพื่อนเอาลุ่มเอาลุ่มหนัก buff มันหนัก buff มันหนักรอเดี๋ยวกูให้มันเตะเดี๋ยวกูให้มันเตะแต่
รอรอ
นี่มากลาง
กูมี sprint อยู่กูไม่น่าตาย
ทำเพื่อนเดี๋ยวไป
สองตัว
ทางที่ฝั่งซ้ายอะ
มัน เอาแน่มันเอาแน่บอล
เอาแน่มันเอาแน่เอาแน่เอาร้อนเอาร้อนเอาร้อน
เน็ต
อุ้ยปีกพี่เชี่ย พี่โอพี่โอพี่โอ
โอ้คีล่ามาบอลรับให้หน่อยบอลเอ้ยมันโดดว้าว
ไปจับธนู
เฮ้ยมันโดดมั่วมันโดดมั่ว
สวยสวยสวย
กายมาช่วยกายมา
มาดิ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 บีบมันดิ
ดูทาชีหน่อยทาชีหน่อย
เฮ้ยจะตายทาชีอ่ะทีเดียว
เฮ้ยทาชิก่อนทาชิก่อนเน็ตทาชิตายทาชิโอ้โหไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยดูมิกดิ
ตาย เอากีฬาก่อนกีฬาก่อน
ดูชิล่าก่อนเออ
พอเพื่อนหมดแล้วกูหมดแล้วนะกูหมดแล้ว
เฮ้ย
ผมดูอยู่
บอลเข้ากีฬาเอ้
มานะแป๊บ
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์
ยโซน
โทน
วิ่ง
ซ้าย
ไม่ได้ไม่ได้เทปมันจะเตะโอมันจะเตะโอเทป
ระวังโทนซ้าย
เราเล่นล่างกับมันต่อดีกว่า
ตีไปตีไปตีไปเทปไล่เอง ไปดันป้อมไปดันป้อมเทปไล่เอง
ดันป้อมเลยดันป้อมเลยผมกันให้
ทีก็ตาย
เฮ้ยมึงดูโรยออนโรยออนหน้าลงมานะโรยออนเรียงลงมานะ
เออพี่เล่นตัวนั้นใช่ป่ะอย่าไปปล่อย
เอ อเทปมาหน่อยเทป
กายมีจับป่ะสกาย
ไม่มีพี่เป็นจับพิล่าไปไหม
เดี๋ยวเนไป
15 วิอ่ะ
พี่โอพี่โอจะตายแล้ว
กับ
ตีทีมันตีได้เพื่อน
เอาเหรอใช่เหรอ
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ย
พี่ไปพี่โอพี่โอ
กูโดนเตะตายเลยบอลชุดเดียวอะ
ทีไล่จะตายทีไล่จะตาย
สกายกีฬาอยู่เออสกาย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงบอลอันนี้บอล ไอ้มิกไอ้มิกมึงอะไรอะ
มันเรียกว่าล่อซื้อล่อซื้อ
ไหวป่ะ
<laughs> พอกูไม่มีคนดูก็ไม่ไหวว่ะไอ้มิก เดี๋ยวบอลสูดบอลสูด
เก่งแต่กับคนดูนี่หว่า
เออเก่งแต่แบบตอนมีคนดูอะไอ้เหี้ย
เรากลัวคนดูมา4 คน 3 คนนี่ก็เอาใหญ่นะ
จริงไอ้เหี้ยแบบไม่เอาเลยอะ
ไอ้เนี่ยแบบพอมากัน5 คนก็แบบไหนๆแค่ก็เป็นแค่หนูป่ะเนาะให้เราตบเล่นเนาะเพื่อน
เออ
ได้ป้อมบนฟรีนะป้อมบนฟรีป้อมบนฟรี
ทีไล่อยู่นี่ ไม่มีอะไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
อยู่นี่สี่อยู่นี่สี่
เอากลางดิ
ดูละ
เอ้ยกูขวาฟรีนะเว้ยตรงกลางถมกลางได้เลย
สกายออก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 
เฮ้ยตรงกลาง
เออถมได้ถมได้ถมได้
เล่นกลางไปเล่นกลางไปตรงนี้กูเล่นเยอะให้อยู่เพื่อน สวยเสแข็งหมดเลยสวยสวย
มันจะตายแล้วเพื่อน ตาย
กูตีป้อมให้
ตีป้อมหน่อย
สองตายสอง
กูตีป้อมให้เพื่อน
ตีป้อม กูมีร้าน
เน็ตใจเย็นเน็ต
ตายมาแล้ว
ไอ้กูดันกลางเอานะกูเอากลางนะมึงไปเอาล่างกันเลย
ได้ล่างได้ล่างเพื่อน
เฮ้ยนี่กันไอ้นี่กันแน่นี่กันไอ้นี่กันไอ้นี่กันไอ้นี่กัน
ตีไม่เข้า
ทำไมมันนิ่มจังวะ
กูจะหลับแล้วว่ะเพื่อนไอ้ เฮ้ยเราถอยดีกว่าเพื่อน
นิ่มไป Remix
เฮ้ยจบ เฮ้ยเฮียต้องยื้อหน่อยว่ะคลิปแม่งไม่ถึง10 นาทีมิกไอเนสไอเฮียต้องยื้อหน่อยว่ะ ไอ้เฮียคลิปไม่ถึง10 นาทีทำไงดีวะเนี่ย
ไม่คนดูนี่เอาใหญ่นะเอาคลิปเราไปลงเรือยับเลยนะ
เอาไปละ
เอาดิเอาดิเอาลึกเลยเข้าลึกเลยเข้าลึกเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้สอง buff แม่งเลยไอ้เฮียสอง buff ป่ะ
เอาทองนะสองบัฟเดี๋ยว
มาก่อนได้ไหม
โลภเหรอโลภเลยเหรอ
เอาเลยได้สำหรับได้เลย
ลองลบดูพี่
แบบไอ้เหี้ยเอาอะไรก็ได้เว้ยใน
ไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนส
แบบอะ
ตรงนี้ต้องล่นตรงนี้ต้องล่นเออ
ว่าคงไม่ดีอะคงไม่ดีอะ
ไอ้เหี้ยนิ่มไปเพื่อน คามันพอแล้วเหี้ย03แล้วเนี้ย
03แล้วโดนโซโล่ด้วยนะไอ้ต้นเกมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามังกรก่อนก็ได้นะ
เอามังกรใช่ใช่กูว่ามังกรเนี่ยรอสปินกูด้วย20 วิอะพอดีอะ
เฮ้ยเล่นได้เลยด้วยโอเลยสกาย
สกายจับได้ป่ะสกายสกายจับดิสกายสกาย
เฮียแหลมไปตายแล้วตายแล้วตายแล้วเล่นกลางเลยเล่นกลางเลย
แต่ละแต่ละแต่ละ เล่นกลางเล่นกลาง
เอ้ยมิกมันมั่วอะไรวะน่ะไอ้มิกมั่วอะไรวะน่ะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมั่วอะไรเนี่ย มั่วอะไรเนี่ยลูกน้อง
สวยเล่นได้นะเนี่ยเล่นได้นะเนี่ย
มั่วอะไรเนี่ยเพื่อนมั่วอะไรเนี่ย
สกายด้านล่างไปสกายด้านล่างไปสกายด้านล่างไป เฮ้ยคีร่ามันทำอะไรวะเนี่ย
กูล้าง กูตีช่วยเอาก่อให้
ตีบนให้ตีบนให้
จบแล้ว
เฮ้ย
ไป
อะไรอะเจ็บเจ็บ
ถอยถอยถอยสามทางสามทางทรมานเนี่ยทรมานเนี่ย
ถอยถอยก่อนถอยก่อนสกาย
ไอ้มียา05
เทพ พุทธยะ05แล้ว Remix ไอ้04
ยังเอาเดี๋ยวสองตัว เหี้ยโดนใหม่ตะเกอร์ยิงโอ้โหใหม่ มาเยอะไปน้อง ความเรามันสะอาดเกินไปวะโอ้ยแบบ
เออปล่อยมันแตกป้อมไปไอ้สกายระวังโดนปิดนะเฮ้ยทอนเดินอย่างนี้เนี่ย
เออมันชอบ เฮ้ยโดนไม่เบเกอร์ไม่เบเกอร์ตายแล้วเนี่ยเบเกอร์
จะมีคนอยู่นะถ้ามันเดินอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
โอ้จัดการเลยว่าอะไร จัด
<laughs> แลกไป
ว่าแล้ว อยู่นะมันใกล้คนเยอะอย่างเงี้ย
เจ้าไอ้
เฮ้ยหลุดไม่ครบนะเว้ยเทปหลุดไม่ครบ
โหมันเอาตายเลยนะ
ตายว่ะไม่มันตายเหมือนกัน
สวยสวยสวย
ซับได้
กูจะเอาตาเกิด
คีล่าอยู่ขวาสกายเคลียร์การล่วงมาขวาหน่อยสกาย เนี่ยตรงบูเราอะไอ้ตรงบูมันอะ
มาบีบดิ
อยู่บูอยู่บูมีคน
มี บูมีตรงบูมี
เฮ้ยคีร่าอะไรเนี่ยตายอะตาย
เอาดิ ตายแล้ว
ระวังโดนบอลระวังโดนบอลเฮ้ย
โอ้โดนบอลอะไรเชี่ยบอลสุดหรือเตี๋ยวช็อตนี้
เฮ้ย โอ้คาไว้โอ
แข่งแล้วแข่งแล้ว
ได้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 อยู่ได้อยู่กูมีโดดใหญ่กูมีโดดใหญ่กูมีโดดใหญ่
ลองให้เสียเด็กนะ
ยี่ตายว่ะ ฆ่ามันแล้ว
โอ้เฮียเสียเด็กนะ
ไม่เสียไอ้สัตว์เอ้ยโดนยกพอดี
โดนยกพอดีเหมือนกันเลย
ไหววะเทปไม่น่าว่ะเพื่อน
การเด็กได้เพื่อน
มันตีอยู่เปล่าพี่
ฟาร์ม ไปเลยเพื่อน โอ้ต้องไปกันเด็กนะเพื่อน
ตีอยู่
เออกูไปอยู่โอ้30,000แล้ววะ
ไม่ทันละไม่ทันละฆ่าคนได้ปะล่ะ
เฮ้ยมันโดนยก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 
เอากีฬาก่อนกีฬาก่อนเอากีฬาตายพอเฮ้ยโอเคกลับมาโอ้กลับมา
แล้วมันสวนด้วย
โอ้ยใหม่ฟิกเกอร์โอ้มา
ล็อกชิวล็อกชิวถอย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 
ชิว
อะไรไง
เฮียแล้วไง ติดเล่นไอ้
เดี๋ยวทันอยู่
เอาบอลเอาไปเฮีย
ติดเล่น แพ้มานี่โดนหนักเลยนะไอ้เนสเลย
ไม่แพ้เพื่อนไม่แพ้เราโป๊กันดีกว่ารอห้าเอาสกายมาได้อยู่
มึงกันจะหน่วยเยอะไอ้ถอยมันแรง กูยืนตีเด็กนะกูยืนตีเด็กนะสกายสกายรอจับคีไล่กูด้วย
ตีไปไป
เกียร์เด็กได้
เฮ้ยคีปเนี่ยเราเก่งกว่าเดมันเดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดึงมานะ
ถอยถอยถอยระวังระวังไอ้มิกอยู่ในพุ่มไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
คีปตัวใหญ่เราเก่งกว่าเดมันดูดิ แต่เดมันตายเว้ยเห็นไหม เฮ้ยเราย้ายเสียป้อมก่อนเลยนะเรา เอาย้ายเสียตรงป้อมก่อนมันอยู่บนเยอะมันอยู่บนเยอะ มันจะมาปิดนะเว้ยดูตรงกลาง
มันจะปิดนะเว้ยอย่างเงี้ย
ไปอยู่ไปอยู่
พอต่อได้
ได้อยู่ได้อยู่
สกายสกายสกายลองโดนสกาย
ได้ดันโดนด้วย เฮ้ยมา ตรงไอ้บอลอ่ะบอลมาดันอยู่เลยบอล โรลอนติมา
มีล้าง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 กูล้างได้
เล่นได้นะเว้ยเล่นได้นะเว้ยมันไม่มีติอ่ะ
มาเดสกายสกายจับมันได้ปะวะ คีล่า
ตายเอากีฬาได้ตาย
มันรอเห็นกูอะเฮ้ย
เฮ้ยเอาไอ้มิกก่อนเลยเอาไอ้มิกก่อนข้างหน้า
กูขวางหลังอยู่กูขวางหลังอยู่กูขวางหลังอยู่ กูล้นอยู่กูล้นได้กูล้นได้
ดูโซนดูโซนดูโซน
ถอยถอยถอยดึงดึงดึงมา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 
มาก่อนนะเว้ย
ไอเน็ตเจ็บอะไอ้กีไอ้นี่มันก็เจ็บเหมือนกัน ลิกเตอร์ไอลิกเตอร์
เหี้ยเราลองแรงสัตว์เลยว่ะ
ไอ้เชี่ยมิกได้ปะวะ
ต้องเอาเบนไปจับเลย
เออจะมีคนเดียวจะมีคนเดียวมาดิจะมีคนเดียว
มันอยู่ซ้ายเยอะป่ะไอ้มิกคนเดียวแน่เลย
ซ้ายมันเยอะ เอออยู่ซ้ายเยอะ
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
สวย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 ได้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 
รีบฆ่าก่อนเลย
โอ้มัน คิวว่ะเฮ้ยสวย
ต้องขวางเอากีฬาตะกายตะกายกีฬา
ตายตายตาย
กีฬาไหนกีฬาไหน
เฮ้ยสวยสวยตรงนี้กูเล่นได้เล่นต่อเล่นต่อตรงนี้เล่นเลยตรงนี้เล่นเลยเล่นเลย
กีฬาไหนกีฬาไหน
โอ้โหเหี้ยกูตายวะ
เล่นเลยเล่นเลยตาย
เดี๋ยวก็ให้
ได้ปะ
ได้นะเว้ย
ก็ให้
ตายแล้วจบแล้วจบแล้ว โอ้ยเหี้ย
ตายตายตายเนี่ย
โคยังอยู่นะ
อุ้ยเชี่ย
ตาชี้ตายตาเกิดโอ้โหมันไม่ตายวะเหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวข้าสตีบอลเด็กเอาตรงนี้
ตาเกิดตาเกิดตาชี้ตาเกิด
เน็ตเน็ตซูมหน่อยเน็ต
โอ้ยเหี้ยดึงไม่ติด
โอ้ยโอ้มันดับบอลมาโอ้ดันสองไกล มาได้เดี๋ยวกูเล่นให้กูเล่นให้ เอาโรยก่อนเนาะ
แข็งละ
ตีบ้านอะไรเชี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งรีบตีข้ามไปก่อน
ดีบ้าดีบ้า
ข้ามไปก่อน
ไอเนตตีบ้าน ไอเนตตีบ้านเร็วกูอยากชนะมาได้มึงมาไอ้มิกมึงอ่อนมากไอ้เหี้ยกูได้พูดแบบเต็มปากเลย โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่
ป้อมเดียว โอ้ตัดต่อไปก่อนไอ้เนี่ย
กูนึกว่าจะตึง ไอ้นนท์แบบไม่ไหวเอาหลังหักพี่มิกพาไปนวดเลย ไอ้นนท์บอกหลังหักแล้วพี่
โอ้โหทำลายสถิติกูไม่ได้ เนี่ยมิก15ตาติดเพื่อน
กดไลค์เพื่อนหน่อยกดไลค์เพื่อนหน่อย อะ คุณเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งจริงๆ <laughs> คุณแข็งแกร่งมาก